อืม
ตอนนี้มันกี่เมตร
อันนี้กี่เมตร
แต่ตอนนี้หนูหนูสามารถทำเป็นผ้าพาดบ่าได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ได้
ผ้าพาดบ่าเงี้ย เออผ้าพาดบ่าเงี้ยได้
อันนี้หนึ่งเมตร
อือฮึสอง ตอนนี้หนูจะ
อันนี้สองเมตร
หนูจะคลุมเหมือนคนแขกเห็นไหมหนูจะคลุมบ่าคลุมบ่าลงไปแล้วก็ทิ้งข้างหน้าลงไป
อ๋อ
ทิ้งข้างหลังลงไป
อืม
<coughs> มันจะต้องใช้กี่เมตรนอกนั้นก็ตัดออกไป
นี่สามสามเมตรกว่า
อ่าฮะ
อืม สามเมตรเจ็ดสิบกว่า
สามเมตรเจ็ดสิบตอนนี้หนูหนูต้องตัดออกใช่ไหม
เกือบสี่เมตรน่ะ ถ้าจะตัดอะไรมันจะ
คือตัวนี้หนูจะทำเป็นผ้าคลุมเนาะ หนูจะทำเป็นผ้าคลุม คลุมแบบนี้ค่ะแบบนี้เวลาเราใส่ชุดสีขาวไปแล้วใช่ไหมเวลาทำพิธีนะเราก็จะให้คลุมแบบนี้ผ้าข้างหนึ่งนะคะ
อืม
ข้างหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้ค่ะให้มันเท่ากันแต่ไม่ให้มันถึงพื้นขนาดนี้พอ
อืม อ๋อ อ๋อ
อ่า
ไหนไหนไหน
อ่ามันจะต้องใช้กี่เมตรมันจะ
เรา ลองลองลอง
มัน